อุ้ย หมอลำไอดอลมาเยือนเวทีโตเกียวมิวสิกนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
บ่ธรรมดา
ะ
บ่ธรรมดาอ่ะเดี๋ยวให้
ะ
เออ
โอ้ย
น้องรายงานตัวกับ FC ก่อน
สวัสดีค่ะ น้องอ๋อมแอ๋มหมอลำไอดอลค่ะ
ซีซั่น 2
แมนค่ะ จากซีซั่น2
ผู้ใดเป็นโค้ชค่ะ
โอ้ยต้องโค้ชบิ๊กไงคะผู้ใหญ่บ้าน
โอ้
เออ
ฟินแลนด์นี
เพิ่นโค้ชจังไห่นแน่ค่ะ
โอ้ย โค้ชจริงๆอ่ะตอนที่อยู่ในรายการนะโค้ชจะแบบให้กำลังใจเพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบรู้ว่าตัวเองแบบว่าอาจจะร้องเพลงไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะขอกำลังใจจากโค้ชบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ่า อ่ะ เออใช่ไหมคะโค้ช
ใช่ เพราะว่าเลือกเขาที่เลือกเขาเข้ามาในทีม
ค่ะ
ตอนนั้นที่มาออดิชั่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกออดิชั่นทีมบอสบิ๊กทั้งที่มีทั้งพี่แอนอรดี
อ่า
บอสโจ บิวเจษฎิยา
ค่ะ
อืม คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะ คือตั้งแต่ที่ติดตามบอสมาตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ หนูรู้สึกว่าบอสเป็นคนที่เข้าใจว่า เอ้ยถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้อาจจะตอนนี้อาจจะยังไม่เก่ง แต่ว่าในอนาคตเขาอาจจะสามารถพัฒนาได้
อ่า
หนูเชื่อว่าถ้าหนูอยู่กับบอส บอสจะสามารถงัดอะไรบางอย่างในตัวหนูออกมาได้ ศักยภาพอะไรบางอย่างแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ค่ะ
อื ม
เขาก็เลยได้เป็นน้องอ๋อมแอมมาลาไมดอนสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
ซีซั่น 2 เนาะอ่า
ซีซั่น2 แล้วซีซั่น3ล่ะฮะ อยู่ทีมไหนอีกเนาะ
ซีซั่น3หนูยังบ่ฮู้เลยค่ะว่ารูปแบบมันสิเป็นจั่งใด
เออ
รอติดตาม
ต้องรอติดตามใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เดินทางมาจาก
เดินทางมาจากกรุงเท
กรุงเทพวันนี้มาแสดง
พใช่
โทรไปหาเฮียหน่อยโทรตามเข้าเวิร์กพอยต์บอกว่าต้องการน้องอ๋อมแอมมา
ที่ ค่ะ โอ้ ค่ะ
จะจองตั๋วเครื่องบินให้
เออ
คำตอบคือหนูไม่นั่ง ตายแล้วกู เพิ่นบ่นั่งเครื่องบินตีเพิ่นสินั่ง
หนูไม่ไปอย่างนี้บอกเพื่อนสิบอกมาก
เฮลิคอปเตอร์ เพิ่นบ่มาตีว่าซั่น
เออ
บานนี้ก็เลยครับว่าเราจะมาจังใดให้รถไปรับบ่หรือจังใดให้ทางเฮาเอาเฮลิคอปเตอร์หรือเอาอย่าง first class บ่
เออ
น้องตอบว่า
หนูนั่งบ่เป็นค่ะ เดี๋ยวหนูนั่งนครชัยแอร์ไปก็ได้ค่ะแม่
มากับไผ่ค่ะ
หนูมาคนเดียวค่ะ
พูด นางนครชัยแอร์มาคนเดียวพอ
เออ แล้วเราก็จะจองแอร์เอเชียไทยไลออนแอร์ไทยเวียดเจ็ตไทยไม่เอา
บัดที่นี่อันเฮ็ดผมให้อยู่ข้างหลังเวทีอยู่ข้างเทิง
เออ
เฮ็ดผมให้อันแม่ค่ะผมหนูสักจักหน่อยนึงนะคะดูนางมอไซค์มา เอาโตเกียวโตเกียวออกรถตู้มาอย่างสองขั้นสามขั้นค่ะคือว่าไปหาศิลปิน
<laughs> จองตั๋ว
หนูนั่ง
เข้ามาจากนครชัยแอร์ไง คือปกติแล้วนักร้องเวลามารับเชิญไปที่โตเกียวนี่เขานั่งเครื่องมาเราจองเครื่องบินมาให้ลง
อ่า ใช
มี่รถตู้รับถึงสนามบินแต่คนนี้เขาเลือกแบบนี้มา
เออ ใช่เลือกที่จะนั่งนครชัยแอร์มาแล้วกัน
เพราะ
นางวินมอไซค์มาเองค่ะแมน
พี่ว่าใช่ แม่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 ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือน้องจริงๆ
นั่นแหละคือความธรรมชาติ
ใช
รัง่สรรค์
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างมาเยือนตั้งแต่ซ้อมเมื่อวานเนาะ
ค่ะ
ซ้อมเมื่อวานกับวันนี้ที่แสดงจริงกับเวทีโตเกียวมิวสิกกับบอสบิ๊กในอีกรูปแบบหนึ่ง
อื
รู้สึกไงบ้างคะ
ม ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่หนูได้มาโตเกียวมิวสิกเพราะว่าปกติก็เจอบอสแค่ในรายการ
ค่ะ
แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกได้มาเจอพี่ๆศิลปินโตเกียวมิวสิกแบบว่าหลายท่านมากๆ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแอบ แอบกลัวนิดนึงเพราะว่ามันเป็นการแสดงครั้งแรกของหนูแบบว่ารูปแบบละครเวที ปกติก็สิร้องเพลงซื่อๆเฮ็ดโชว์ปกติจังซี่ไหมคะบัดที่นี้มันเป็นการมันต้องแสดงละครต่อหน้าแบบโอ้ยหลายๆคนต้องจำบท
อ่า ต้องจำบทด้วยต้องย่างไปตรงนี้เด้อต้องเห็นจังซีเด้ออ่า
แมนค่ะมี blocking บอกหยังโอ้ยแอบแบบว่าอุ้ยเราจะทำได้ไหมวะ
อืม
แต่ก็อุ้ยแต่ว่าอุ้ยบอสให้โอกาสมาขนาดนี้แล้วเราต้องทำให้เต็มที่จริง
อ่าแล้ววันนี้โอเคไหมกับผลงานตัวเอง
ๆ ค่ะ วันนี้พอใจมากเลยค่ะ อันเล่นนั่งไอเสียดว่างขากระลอกไปไปเปิดเบิ้งในคอมเมนต์เขาว่าอุ้ยกูคือสั่งอีนางไอนี่แท้บ่แม่นธรรมดาเลยค่ะสิร่วมตัวกันไปตบนางไอพร้อมหนูก็เลยแม่แม่แม่ใจเย็นๆนะคะ
ไว้ แสดงว่าเฮ็ดดีแล้ว
เฮ็ดดีแม่นบ่ค่ะ
เออเฮ็ดดีแล้วเพราะว่า FC สร้างนี่แสดงว่าถึงบทถึงบาทถึงพริกถึง้ขิง
โอ ย แม่นบ่ค่ะ
เออ
น้องอ๋อมแอ๋มอายุกี่ปีลูก
ตอนนี้ 18 จะ 19 ค่ะ
18 อุ้ยเท่าน้องหลินเลย
ใช่
ใช่
นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ้าวมักเขาตอนที่มาออดิชั่นมักในเสียงเขา
จ้ะ